คนบ้านนอกบ้านในนั้น ใช่ว่ามันต่างกันเสียเมื่อไร ความเป็นคนไม่มีใครเกินใครนอกกับไหนเป็นคนเท่ากัน คนจะแตกต่างกันไป ก็ที่ใจใช่เพียงแค่มองผ่าน คนดีเลวต้องดูกันนานๆอย่ามองกันแค่เพียงนอกกาย ความดีเลวปะปนคนรวยจนแค่ไหน บางคนจนแต่ดีจะตายไปที่รวยบางรายหัวใจสามถึงคนบ้านนอกบ้านนา จะเกิดมาที่ใครว่าต้อยต่ำ กายเป็นไงแต่มีใจดีงามไม่เลื่อมล้ำความเป็นผู้คน คนบ้านนอกบ้านในนั้น ใช่ว่ามันต่างกันเสียเมื่อไร ความเป็นคนไม่มีใครเกินใครนอกกับไหนเป็นคนเท่ากัน คนจะแตกต่างกันไป ก็ที่ใจใช่เพียงแค่มองผ่าน คนดีเลวต้องดูกันนานๆอย่ามองกันแค่เพียงนอกกาย ความดีเลวปะปนคนรวยจนแค่ไหน บางคนจนแต่ดีจะตายไปที่รวยบางรายหัวใจสาม ถึงคนบ้านนอกบ้านนา จะเกิดมาที่ใครว่าต้อยต่ำ กายเป็นไงแต่มีใจดีงามไม่เลื่อมล้ำความเป็นผู้คน
เออนี่ลูกตุ้มครับ
นี่คุณหลานขา
นี่ลูกตุ้ม
ก็คุณหลาน
ฟังพ่อนะลูกนะ
ฟังคุณหญิงยายค่ะคุณหลานขา
เอ๊ะคุณหญิงแม่ครับผมจะสอนลูกผมนะครับ
อ้าวในนวลฉันจะสอนหลานฉันน่ะ
อ้าวอย่างนี้สอนไปสอนมาเดี๋ยวลูกตุ้มก็งงหมดสิครับ
ก็หยุดพูดสิ
อ่ะอ่านี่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 ลูกตุ้ม
นี่
อ่าลูกตุ้มฟังพ่อนะลูกนะลูกผู้ชายเนี่ยถ้าเก่งต้องรู้จักช่วยตัวเองเข้าใจไหมลูก
แต่ถึงจะเก่งไงคุณหลานขาคุณหลานก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่นะคะ
โธ่คุณหญิงแม่ครับก็แค่ผมจะให้นายลูกตุ้มของผมเนี่ยขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนแค่นี้มันมันไม่เห็นจะมีปัญหาตรงไหนนี่ครับ
พี่หนูดู ดูผัวแก หูหนวกตาบอดไม่เคยอ่านข่าวไม่เคยดูข่าวหรือยังไงฮะเด็กขึ้นรถโรงเรียนเนี่ย ถูกขังในนั้นจนตาย เด็กขึ้นรถโรงเรียนรถมันผุมันเก่าตกลงไปจนตายไม่เคยดู ยังไงแม่ก็ยืนยันนะจ๊ะ แม่จะให้นายชูไปรับไปส่งทุกวัน
คำนวณคะ ตามใจคุณแม่สักหนเถอะนา
ก็ได้ครับ
ก็แค่นี้ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
คุณยายครับลูกตุ้มออกไปได้หรือยังคะนั่งฟังจนเมื่อยแล้ว
ว่าตายแล้วคุณหลานคะ ตายแล้ว พูดจาอะไรอย่างนั้นเขาไม่
ดีแล้วนี่ครับ
ใครสอนคะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่ไม่ได้พูดไม่ได้นะคะเป็นผู้ดีพูดคำนี้ไม่ได้นะคะลูกค่ะเอางี้ไปกินขนมคุณหญิงยายเมียต้องอบรมการพูดจาสมัยไปลูกไปคนเราเป็นผู้ดีเนี่ยมันต้องพูดจาให้ดีต่อวงตระกูลอย่าอย่าพูดจาหยาบคายอย่างนั้นลูกไม่เอาลูกลูกเนี่ยเป็นคนผิวขาวจิตใจต้องขาวอย่าทำปากสกปรกเหมือน ลูกไม่ดีไม่เหมาะไม่สมควรลูก อุ้ยทำไมมันโกรนได้ขนาดนี้ไม่วันต้นนี้
อ้าวมันผลัดใบแล้วมันจะแตกยอดอ่อนไงคะ
แตกแน่นะ
แน่ค่ะ ทุกปีค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นึกก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลพรวนดินรดน้ำนี่ไงนี่ไงไอ้พุ่มนี้ไง
ใส่ตั้งเยอะค่ะ อ่ะมันมัน
บอกกี่หนแล้วให้ตัดให้เป็นพุ่มไปเลย
มันแตกยอดแตกดอก
ตัดเลยตัดเลยเป็นพุ่มแขกไปใครมา หญ้านี่ก็ยาวยาวยาวตัดกัน คุณหลานมาแล้วคุณหลานมาแล้วคุณหลานมาแล้ว
ค่ะ
คุณหลานคะ
คุณลูกตุ้ม
คุณหลานคะ
คุณยายครับ
โอ้ มาหาคุณหญิงยายลูกขาโอ้จบแล้วแล้วแล้วคุณหลานคะ
ตายแล้วตาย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 
คุณหลานคะ
อุ้ย
ใครตาย
อุ้ย
ไม่วานพูดจาเป็นมงคลเนี่ยนะหลานฉันยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายเดี๋ยวเถอะเจ็บไหมคะคุณหลานคะเจ็บปะ
เจ็บครับ
โอ้
เจ็บตรงนี้
เพียงหายค่ะเอาตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
บอกว่าอย่าแลน
เพียงหายค่ะเพียงหายเพียงหายเพียงหายเพียง นั่งอยู่ทำไมไม่วันไปเอายามาสิ
อ้าวก็เมื่อกี้คุณหญิงเพียงหายแล้วไงคะ
แม่วัน ไปเอายามา
ยาเหรอคะ อ๋อ
ก่อนฉันจะมีน้ำโห
นึกว่าเพียงหายแล้วไม่ต้อง
โอ้โอ้โอ้อย่าไปอย่าไปคำมันลูกขาไม่เอาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบเพียงเพียง
บอกแล้ว บอกเลยว่าอย่าแลนอย่าแลน
อย่าแลนอะไร
คุณหนูแลนว่าก่อนผมครับ
อย่าอย่าพูดดีอย่าพูดดีฉันจะพูดเหมือนกันเนี่ยมีอย่างที่ไหนฉันให้ดูแลหลานฉันปล่อยให้หลานที่หนูลุ้นเปิดประตูวิ่งมาจนล้มกลิ้งโคโลอยู่ที่เนี่ยฮะทำไมไม่ดูแลหลานทั้งตัวนิดหนึ่งเท่านี้ฮะ
เขาลงแลนมาก่อน
ไม่ต้องเถียง ทีหลังจำไว้ดูแลให้ดีจะไปไหนต้องอุ้มเขาตลอดอุ้มเขาก็อยากไปไหนอุ้มเขาวางเขาให้ถึงที่
บอกให้เขาเดินมาครับ
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มสินั่งหน่อยอุ้มเข้าบ้านไป
อุ้มไปให้ยังครับ
ไปทายาในบ้าน
เอามาท่านอกก็ได้บ่
ไปคุณหลานไปทาในบ้าน ให้มันดีๆหน่อยสิ
ครับ
โอ๊ย ได้เรื่องได้ราวไหมล่ะเนี่ย โอ๊ย มันมันจะไม่ได้อย่างใจขนาดนี้นะ ไม่เหมือนในหวินที่ลาออกไปเลย ถ้าหลานฉันขาแข้งหักกันหน้าดูจะเอาเรื่องใช่
คุณหนูครับ คุณแม่ของคุณหนูทำอย่างเงี้ยจะทำให้นายลูกตุ้มของเราเสียเด็กรู้ไหมครับ
เสียยังไง ก็แค่คุณแม่ก็ดูแลเอาใจใส่มากไปหน่อยอะ
เอาใจใส่มากไปหน่อยผมว่ามากเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับนายลูกตุ้มของเราเนี่ยจะเอาอะไรคุณหญิงแม่ท่านก็ซื้อมาให้ประเคนมาให้ทุกอย่างใครจะทำอะไรก็ขัดใจไม่ได้ อย่างนี้ลูกของเราจะเสียนิสัยนะครับคุณหนู
โถเอ้ยคำนวณค่ะ
ขา
คงไม่ถึงอย่างนั้นหรอก
แม่
ตอนที่ฉันเด็กๆนะคุณแม่ก็ดูแลเอาใจใส่ฉันอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อเอาใจใส่อย่างนี้เลยครับเหมือนกันเป๊ะเลย อืมมิหน้าล่ะครับถึงโอ้โห ไม่อยากพูดไม่พูดอุ้ย
มีหน้าล่ะ พูดให้ดีๆนะ อ๋อนี่นี่ว่าฉันเสียเด็กใช่ไหมว่าฉันเสียเด็กใช่ไหมฮะ
อุ้ย ทุบเข้าไปสิแขนมันจะเป็นง่อยอยู่แล้วทุบเข้าไปอย่างคุณหนูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเสียผู้ใหญ่แล้วล่ะ เด็กอะไม่มีให้เสียแล้วแม่ จริงๆเลย แต่ก็ ดูดูไปแล้วนี่คุณหนูของเรานี่ตั้งแต่ตัดผมสั้นนะ หน้าตาเด็กลงตั้งหลายปีนะครับคุณหนู โอ้ยเหมือน เหมือนใครนะเหมือนผมจำชื่อไม่ได้ฮะดาราเด็กที่เป็นฝรั่งเนี่ยเหมือน ใครนะแม่มด
คำนวณ นี่
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ตบหัวรูปหลังแกล้งยอหรือเปล่ายะ
ผมไม่เคยแกล้งยอนะครับคุณหนู คนอย่างนายคำนวณเนี่ยคนบ้านนอกพูดอะไรพูดจากใจนิสัยใจจริงไม่เคยมีการแกล้งหยอกไม่เคยโกหกครับคุณหนู นี่คุณหนูสังเกตสิครับ ใบหน้าทางขวาของคุณหนู เหมือนคนอายุสิบสามพลิกมาทางซ้ายโอ้ขอโทษครับคุณหนูพลิกมาทางซ้ายเหมือนเด็กอายุสิบสี่ มองตรงไหนก็เป็นเด็กไปหมดแม่ แต่ตรงนี้สิครับ สมองนี่ผมไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่นะครับสงสัยจะต้องปัญญาอ่อนแน่เพราะว่าบิดยืนบิดไปบิด
อะไรนะ นี่พูดใหม่จริงนี่ว่าฉันปัญญาอ่อนใช่ไหมฮะว่าฉันปัญญาอ่อนใช่ไหมเดี๋ยว
ครับ โอ้ย คุณหนู ทำโอ้ยช่วยด้วยทำร้ายสามีโอ้ยโอ้โห
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอืมข้าวของพังนะคำนวณ
โอ้โหโอ้โหคุณหนูนี่ ลองผลไม้ช็อต น้อยนา คุณหนูต้องช็อตด้วยนะครับอ่ะตีปุ๊บน้อยนาน้อยน้อย
ยังไม่จบเลย
ช็อตก่อนสิน้อยนาดีมากน้อยนา กอดได้โดน
จะบอก
โอ๊ย